สวัสดีครับ มนุษย์ชาวดาวอังคารครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราวความซวยของพ่อหนุ่มผู้โชคร้ายที่รอดตายอย่างหวุดหวิดและต้องใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารคนเดียวเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น ไม่บอกเขินดูไปเดี๋ยวรู้เอง ชีวิตคนเรานี่ก็เนาะจะตายแหล่ไม่ตายแหล่วันไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือพระเอกของหนังเรื่องนี้จะไม่ยอมมาตายที่นี่แน่นอน The Martian กู้ตาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านไมล์หนังแนวไซไฟเอาชีวิตรอดบนดาวที่ไม่มีแม้แต่อากาศหายใจ ทักทายสุดหล่อของเรากันหน่อยครับ สวัสดีครับ ผมมาร์ค ผมโดนเพื่อนทิ้งไว้บนดาวอังคารครับหยอกหยอกหยอก เอาละเริ่มได้ ต้นสายปลายเหตุที่ทำให้มาร์คของเราต้องมากลายเป็นมนุษย์ชาวดาวอังคารนั้น มันมาจากพายุลูกใหญ่ที่พัดเข้ามากระทันหัน ในขณะที่มาร์คและทีมสำรวจของเขาไม่ทันได้ตั้งตัว และเมื่อพวกเขาไม่สามารถรับมือกับพายุได้ ทางเลือกเดียวคือการนำยานขึ้น เพราะถ้ายังฝืนอยู่ต่อ ยานของพวกเขามีสิทธิ์โดนพัดลงไปนอนตะแคง ซึ่งจะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ในความโชคร้ายนั้น มันก็ดันมีความโชคร้ายมากกว่า และคนที่รับมันเข้าไปเต็มๆคือมาร์คแทบจะต้องบริจาคชีวิตให้ดาวอังคารกันเลยทีเดียว เพราะเขาคือคนเดียวที่ซวยพอจะโดนเสาสัญญาณพุ่งแหวกอากาศมา smash เข้าเต็มหน้า ทำเอาเขาปลิวหายไปกับสายลม ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวที่หาย สัญญาณชีพเขาก็หาย เพื่อนๆก็ไม่เอะใจ นึกว่ามาร์กกลับบ้านเก่าไปแล้ว นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่พวกเขาจำใจต้องเดินทางกลับโลก โดยไม่มีมาร์ค แต่ก็อย่างที่รู้กันว่ามาร์คไม่ตาย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้สัญญาณชีพของมาร์คหายไป ก็เพราะไอเสาอากาศเนี่ยมันดันไปแทงเครื่องส่งสัญญาณชีพของเขาพัง มันไม่ได้แทงแค่เครื่องส่งสัญญาณชีพอย่างเดียวนะ มันแทงเข้าไปในตัวเขาด้วย เขาควรจะตายไปแล้ว แต่รอดมาได้เพราะเลือดที่ไหลออกมา มันช่วยอุดรูโหว่รอยขาดของเสื้อไว้ อากาศข้างในเลยไม่รั่วออก แต่กำลังจะหมดไปในไม่ช้าถ้ามาร์คยังไม่รีบกลับฐาน เขาอยู่บนดาวอังคาร ซึ่งอยู่ห่างจากโลกจะเป็นร้อยล้านไมล์ เพราะงั้นเขาไม่มีทางติดต่อนาซาได้ ถึงได้ก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สี่ ปี กว่าทีมกู้ภัยจะมาถึง ฐานที่ตั้งของเขามีแฮปยังชีพซึ่งอยู่ได้ สามสิบเอ็ด วัน ถ้าแท้งออกซิเจนพังเขาจะขาดใจตาย ถ้าตัวทำน้ำเสียเขาจะขาดน้ำตาย ถ้าแฮปเกิดรอยรั่วเขาก็ตาย หรือถ้าเหตุการณ์พวกนั้นไม่เกิดขึ้น สุดท้ายเขาก็จะไม่มีอาหารกิน จุดเริ่มต้นของการเอาชีวิตรอดสุดหินจึงได้เริ่มต้นขึ้น ภารกิจของมาร์คและทีมควรจะจบใน สามสิบเอ็ด วัน เขามีอาหารตุนไว้สำหรับ หก คน เมื่อมีมาร์คคนเดียวก็น่าจะอยู่ได้ สามร้อย วัน ซึ่งน่าจะยืดได้ถึง สี่ร้อย วันถ้ากินประหยัด แต่ถ้าต้องอยู่นานกว่านั้น มาร์คต้องหาวิธีปลูกอาหารบนดาวที่ไม่มีอะไรโตได้ ผมจะขอแบ่งองค์ประกอบออกเป็น สาม อย่างหลักๆละกันจะได้เข้าใจง่ายๆ พื้นที่ว่าง อากาศ และน้ำ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันดีว่าบนดาวอังคารมันไม่มีออกซิเจน เพราะงั้นทางเลือกเดียวของมาร์คคือเขาต้องทำฟาร์มในแฮปยังชีพ ซึ่งมีทั้งออกซิเจนและพื้นที่ว่าง แค่ตักดินข้างนอกเข้ามาถมให้เต็มก็ได้แปลงผักขนาดย่อมมาหย่อมหนึ่งแล้ว แต่แค่ดินเฉยๆมันยังไม่พอ เขาต้องใช้ปุ๋ยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน ปุ๋ยในชีวิตจริงมีส่วนประกอบของสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายแล้ว พูดง่ายๆคือมันก็คือขี้ของสิ่งมีชีวิตนั่นแหละครับ ถึงตอนนี้ก็ได้เวลาใช้ขี้ให้เป็นประโยชน์ มาร์คใช้ขี้ของเขาและเพื่อนๆมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อปลูกมันฝรั่ง ซึ่งเป็นอาหารที่เขามีเก็บไว้ในแฮปอยู่แล้ว ปัญหาต่อไปคือเรื่องน้ำ ดินทุกลูกบาศก์เมตร มีความต้องการน้ำถึง สี่สิบ ลิตรเพื่อเพาะปลูก และต้องเป็นน้ำที่ผลิตได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัด ซึ่งการจะทำแบบนั้น ต้องเอาไฮโดรเจนมาเติมออกซิเจนแล้วก็เผาเพื่อสร้างไอน้ำ พอได้ไอน้ำก็หาอะไรมาดักมันไว้ไม่ให้มันระเหยขึ้นไปในอากาศ แต่ให้มันซึมลงดินไปแทน และพอมีน้ำ การเจริญเติบโตก็สมบูรณ์แบบ ซึ่ง process แต่ละอย่างที่มาร์คต้องทำเพื่อให้ได้แปลงผักมาเนี่ย เขาต้องออกจาก Hab ไปทำนู่นทำนี่ย้ายนั่นย้ายนี่มาไว้ตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งมันก็มีผลทำให้ภาพจากดาวเทียมบนดาวอังคารที่นาซาถ่ายไว้ มันไม่เหมือนเดิม ทั้งที่ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น คือมันเป็นภาพนิ่งที่ถ่ายไว้เป็นระยะระยะ ซึ่งมันควรจะเหมือนกันทุกรูป แต่ถ้ามันไม่เหมือนเดิม แสดงว่ามีใครไปยุ่งกับมัน พอเอาทุกอย่างมารวมกัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้นาซาสันนิษฐานได้ว่ามาร์คอาจจะยังมีชีวิตอยู่ อ่ะ เรื่องบนโลกผ่านไป เรื่องนอกโลกยังไปกันต่อ เพราะยังไงมาร์คคงจะไม่อยู่ไปวันๆแบบไม่ทำอะไรหรอก ภารกิจต่อไปของนาซาอยู่ห่างออกไป สามพันสองร้อย กิโลเมตร อีก สี่ ปีข้างหน้าเมื่อพวกเขากลับมา มาร์คต้องไปขึ้นยานที่นั่น ซึ่งระหว่างนั้น มาร์คต้องหาวิธีพาตัวเองไปที่จุดจอดยาน โดยใช้รถไฟฟ้าที่ขับได้ไกลสุดแค่ สามสิบห้า กิโลเมตร ชัดเจนนะครับ มาร์คต้องเอาตัวรอดอยู่บนดาวอังคารเป็นเวลา สี่ ปี นาซาเองก็รู้ดีว่านี่คือทางเดียวที่เขาจะพามาร์คกลับโลกได้ เพราะงั้นสิ่งเดียวที่นาซาพอจะช่วยมาร์คให้อยู่รอดถึง สี่ ปีได้ คือการส่งเสบียงไปให้มาร์ค แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่ได้ส่งง่ายเหมือนออกไปซื้อของหน้าปากซอย เพราะนี่คือการส่งของข้ามดาว ซึ่งต้องใช้จรวดของจริงในการส่งเสบียงไปให้มาร์ค งานหนักก็เลยมาตกอยู่กับทีมสร้างจรวดครับ เพราะในเมื่อมันคือการส่งของที่ต้องใช้ไปให้มนุษย์คนหนึ่ง เพราะงั้นพวกเขาต้องสร้างจรวดให้ทัน โดยมีเวลาแค่ สาม เดือน ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เพราะจรวดอันนึงถ้าจะสร้างจริงๆมันควรจะใช้เวลาอย่างต่ำไม่น้อยกว่า หก เดือนด้วยซ้ำ นี่ยังไม่รวมเวลาเดินทางจากโลกไปดาวอังคารอีก เก้า เดือนนะ นั่นหมายความว่ากว่าเสบียงจะส่งไปถึงต้องใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี คือมันเหมือนจะนานนะ แต่พอลองเอามาเทียบกับการคำนวณของมาร์ค อันนี้ถือว่าเร็วมากนะ เพราะมาร์คเองก็มีมันฝรั่งที่โตพอจะเอามากินได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมว่ามันฝรั่งมันเอากลับมาปลูกต่อได้เรื่อยๆ นั่นหมายความว่ามาร์คจะไม่อดตายในหนึ่งปีแน่นอนครับ แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้ามาร์คยังติดต่อกับนาซาไม่ได้ และด้วยความรู้ที่เขามีในตอนนั้น สิ่งเดียวที่น่าจะช่วยเขาได้ สิ่งนั้นมีชื่อว่า Pathfinder อุปกรณ์ถ่ายภาพระยะไกลที่นาซาเอาไปทิ้งไว้บนดาวอังคารตั้งแต่ปี เก้าสิบเจ็ด มันถูกฝังอยู่ห่างจากมาร์คในระยะทางที่ไม่ได้ไกลมากนัก มาร์คก็เลยสามารถเอามันกลับมาที่ Hab ได้ โดยไม่ต้องไปไกลเป็นพันโล และสาเหตุที่มาร์คต้องเอามันกลับมาที่ Hab ก็เพราะว่าเขารู้ว่าไอ้ Pathfinder เนี่ยมันยังมีอีกเครื่องหนึ่งบนโลก ซึ่งทั้งสองเครื่องเนี่ยมันส่งสัญญาณหากันได้ และเขาโชคดีมากที่มันยังเปิดได้ทั้งที่ควรจะแบตหมดไปตั้งหลายปีแล้ว แต่ข้อจำกัดคือมันส่งได้แค่ภาพนิ่ง มาร์คก็เลยต้องหาอะไรมาเขียนข้อความเพื่อส่งไปให้นาซาในรูปแบบภาพนิ่งแทน ซึ่งเอาจริงๆนาซารู้แทบจะทุกความเคลื่อนไหวของมาร์คผ่านภาพจากดาวเทียมนะครับ และพวกเขาก็รู้ด้วยว่ามาร์คพยายามจะทำอะไร จะใช้ Pathfinder ติดต่อใช่ไหมอ่ะ เตรียมอีกเครื่องไว้รอรับสัญญาณเลย ส่งอะไรมาก็ตอบกลับไป ใช้เวลานิดหน่อยแต่ก็ดีกว่าทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งความยากมันก็อยู่ที่ว่าพวกเขาต้องหาทางสื่อสารกันเรื่องวิศวกรรมดาราศาสตร์ที่ซับซ้อน โดยใช้แค่ภาพนิ่ง เพราะงั้นวิธีแก้ปัญหาของนักบินอวกาศมันก็คงจะไม่ใช่วิธีปกติที่คนทั่วไปเขาใช้กันหรอกครับ ยิ่งมาเจอข้อจำกัดยากๆเข้าไป มันก็ต้องแก้ปัญหาแบบยากๆไม่ต่างกัน เราหงรหัสอะไรพอจะเอามาใช้ได้ก็ต้องเอามาใช้ก่อนนะมาเป็นตาราง มาร์คทำอะไร นาซาก็ต้องทำตามถ้าอยากสื่อสารกันโดยไม่ต้องรอเป็นเดือน ซึ่งมันก็จะนำมาสู่อะไรที่มัน advance กว่านั้น เพราะคงไม่มีใครอยากมานั่งแกะรหัสเป็นภาษาคนหรอกครับ อะไรที่มันจะช่วยให้การสื่อสารง่ายขึ้น มันก็ควรต้องทำ ถึงจะต้องแฮ็กเข้าไปในระบบปฏิบัติการของรถเพื่อเชื่อมต่อกับ Pathfinder มาร์คก็ต้องทำ เพราะถ้าแฮ็กได้ พวกเขาก็จะสามารถสื่อสารกันผ่านข้อความได้ ซึ่งมันง่ายกว่ากันหลายเท่า จริงๆมันซับซ้อนกว่าที่เห็นนะ แต่นี่คือผมสรุปมาให้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวงง ซึ่งหลังจากที่พวกเขาสามารถติดต่อกันผ่านข้อความได้ มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อว่าองค์กรใหญ่ระดับนาซาจะทำแบบนี้ เพราะเอาจริงๆ พวกเขายังไม่ได้แจ้งข่าวให้คนในทีมของมาร์ครู้เลยว่ามาร์คยังมีชีวิตอยู่ แต่ในเมื่อมันมาถึงขั้นนี้ ถึงขั้นที่พวกเขาติดต่อมาร์คผ่านข้อความได้แล้ว ก็ถึงเวลาแล้วแหละ ที่ต้องบอกความจริงกับสมาชิกที่เหลือ ซึ่งยังมาไม่ถึงโลกด้วยซ้ำว่ามาร์คยังไม่ตาย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะผนัง hab ดันรั่วในจังหวะที่มาร์คกำลังเดินเข้ามาพอดี เมื่อแรงดันอากาศไม่ปกติ มันก็ส่งผลให้เกิดระเบิดขนาดย่อม ที่เกือบจะฆ่ามาร์คอีกครั้งซะแล้ว มาร์คยังโชคดีที่รอดมาได้ แต่ข่าวร้ายคือมันฝรั่งที่ปลูกไว้ตายยกไร่ในชั่วพริบตา การเสียแรงดันทำให้เสียน้ำไปเกือบหมด ส่วนแบคทีเรียที่รอดมาได้ก็ตายในอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ตอนเจอกับบรรยากาศของดาวอังคาร มาร์คยังกินมันฝรั่งที่เหลือได้ แต่ปลูกเพิ่มไม่ได้ นั่นหมายความว่ามาร์คอาจอยู่ได้ไม่ถึงวันนั้น วันที่เสบียงมาถึง หรือถ้าอยู่ถึงก็คงจะถึงในสภาพที่น่าจะเหลือแต่เนื้อติดกระดูก เพราะในเมื่อมีอาหารในปริมาณจำกัด มาร์คก็ต้องกินให้น้อยลง ซึ่งปกติก็กินน้อยอยู่แล้ว เจอแบบนี้เข้าไปอีก ยิ่งจะทำให้เขากลายเป็นกุ้งแห้งดาวอังคาร ยัง ความโชคร้ายยังไม่จบลงแค่นั้น พอถึงวันที่นาซาต้องส่งจรวดไปดาวอังคาร คิดว่าจรวดที่ใช้เวลาสร้างแค่สามเดือนแถมไม่ได้ทดสอบอะไรเลย มันจะใช้ได้จริงไหมครับ จะใช้คำว่าของหลุด คิว ซี ก็คงจะไม่เกินไป เพราะถึงมันจะเป็นแค่ยานขนเสบียง แต่โดนกดเวลาขนาดนั้น แค่บินขึ้นฟ้าได้นิดนึงก็เก่งแล้วครับ และใช่ครับ จรวดเกิดเสียสมดุลกลางอากาศ และแตกเป็นเสี่ยงๆแบบไม่ทันได้แตะชั้นบรรยากาศด้วยซ้ำ พวกเขาเสียจรวดกับยานไปแล้ว จรวดที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งนั่นก็แปลว่า สาม เดือนที่พวกเขาได้เสียไป ไม่มีความหมาย แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เรื่องที่มาร์คติดอยู่บนดาวอังคารมันเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ถึงจรวดหลุด คิว ซี จะแหกกลางอากาศไปแล้ว แต่บนโลกมันก็ไม่ได้มีจรวดแค่อันเดียว จะด้วยความโชคดีหรืออะไรก็แล้วแต่แหละทำให้นาซาได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้ง โดยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีน ทั้งเรื่องจรวดและยาน โดยมีข้อแม้ว่าพวกเขาต้องทำมันให้เสร็จใน ยี่สิบแปด วัน อันนี้พวกเขาไม่ได้ประกอบขึ้นมาใหม่นะครับ มันมีของมันอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากขนาดนั้น แต่ถึงจะว่าอย่างนั้นก็เหอะ ในเมื่อพวกเขาเสียเวลา สาม เดือนให้จรวดที่ใช้ไม่ได้ไปแล้ว มาร์กเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก เพราะงั้นใครพอจะมีวิธีอะไรที่น่าจะช่วยย่นเวลาได้ เสนอมาได้เลย และวิธีที่หนังใช้นำเสนอก็คือใช้พี่คนนี้ครับ เขาเป็นใครนั้นไม่สำคัญ รู้แค่ว่าเขาทำงานกับนาซาก็พอ ไม่งั้นไม่มีสิทธิ์มายืนต่อหน้านายใหญ่หรอก แต่สิ่งสำคัญคือเขามีวิธีที่ดีกว่าในการจะช่วยมาร์ค ช่วยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงช่วยส่งเสบียงนะครับ แต่หมายถึงช่วยกลับมาได้แบบตัวเป็นๆน่ะ วิธีก็คือ สมมุติว่านี่คือยานเฮอร์มิสซึ่งเป็นยานแม่ของมาร์ค ยานที่กำลังจะกลับมาโลกอะส่วนนี่คือโลก ตามแผนเดิมเฮอร์มิสจะลดความเร็วเพื่อเข้าวงโคจรโลก แต่แทนที่จะทำอย่างนั้นเฮอร์มิสจะไม่กลับเข้าโลก แต่จะใช้แรงโน้มถ่วงของโลกปรับเส้นทางให้ยานวนรอบโลก และในขณะเดียวกันนาซาก็ปล่อยยานออกไปให้เฮอร์มิสรับเสบียง เสร็จแล้วก็เร่งเครื่องกลับดาวอังคาร พอถึงดาวอังคาร ความเร็วของเฮอร์มิสจะยังมากเกินกว่าจะเข้าวงโคจร แต่ว่าบินโฉบได้ และให้มาร์คบินขึ้นไปหาเฮอร์มิสด้วยยานที่จอดอยู่บนดาวอังคารได้ จากนั้นก็บินกลับบ้าน ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเขาคำนวณมาแล้วมันเป็นไปได้ นั่นหมายความว่าถ้าพวกเขาจะเลือกใช้วิธีนี้ ลูกเรือบนยานเฮอร์มิสต้องกลับไปรับมาร์คและเสียเวลาเพิ่มอีก ห้าร้อย กว่าวัน แต่ในขณะเดียวกันมาร์คก็ไม่ต้องอยู่บนดาวอังคารนานถึง สี่ ปี ในเมื่อมันฟังดูดีกว่า มันเป็นไปได้ และพวกลูกเรือบนยานเฮอร์มิสก็ไม่ได้มีปัญหา ถ้าจะเสียเวลากลับไปช่วยมาร์ค เพราะงั้นก็ได้เวลาเริ่มภารกิจรับนักบินกลับบ้าน มา ผมขออธิบายเพิ่มนิดนึงเผื่องง ภารกิจบนดาวอังคารทุกครั้งจะมีการเตรียมการล่วงหน้า สาม ปี ซึ่งมันจะง่ายกว่าถ้าเขาส่งของมาล่วงหน้า แทนที่จะเอามาพร้อมกับนักบิน นั่นหมายความว่าบนดาวอังคารมียานจอดอยู่ และเป็นยานที่สามารถพามาร์คขึ้นไปบนวงโคจรได้ เพื่อให้เฮอร์มิสมารับเขากลางอวกาศ ฉะนั้นมาร์คมีเวลา สองร้อย วัน หาทางไปที่ยานให้ได้ อะไรที่ต้องใช้ก็เอาขึ้นรถไปด้วย เพราะถ้าถึงวันนั้นมาร์คจะไม่ได้กลับมาที่แฮปอีก และเขาต้องใช้รถเป็นที่พักไม่ต่ำกว่าหนึ่งอาทิตย์ คือมียานก็จริงแต่เป็นยานที่ออกแบบมาเพื่อบินในวงโคจรเท่านั้นนะครับ บินกลับโลกไม่ได้นะ เจ็ดเดือนต่อมา มาร์คอยู่ในสภาพขาดสารอาหารอย่างหนัก ด้วยอาหารที่มีจำกัด ทำให้พอเดาได้เลยว่า ถ้าต้องอยู่นานกว่านี้ เขาคงตายตั้งแต่ปีแรกอะดีนะที่ขนของจำเป็นขึ้นรถแล้ว ไม่งั้นได้หอบแดกทั้งที่ยังไม่ได้ไปไหนอะ มาร์คออกเดินทางโดยขับไปสักพักก็จอดชาร์จแบต และขับต่อแล้วก็ชาร์จวนๆอยู่แบบนั้น จนกว่าจะถึงที่ตั้งของยาน และนี่คือปัญหาต่อไปที่เขาต้องเจอ ปัญหาเรื่องความเร็วที่จุดนัดพบ ยานเฮอร์มิสไม่สามารถเข้าไปถึงวงโคจรของดาวอังคารได้ เพราะเชื้อเพลิงไม่พอ ส่วนยานที่มาร์คต้องใช้ถูกออกแบบมาเพื่อบินในวงโคจรต่ำ ถ้าจะให้มาร์คไปให้ถึงยานเฮอร์มิส ยานของมาร์คต้องบินเร็วมากๆ นั่นหมายความว่าเขาต้องทำให้ยานเบาลง เพราะงั้นไอ้พวกของไม่จำเป็นต้องเอาทิ้งให้หมด มาร์คมีคนเดียว ชุดกับอุปกรณ์ต่างๆ รวมเก้าอี้ที่ไม่ได้ใช้ก็โยนทิ้งไปได้เลย อืม จังหวะนี้ผมไม่สงสัยแล้วว่าต้องเอาอะไรออกบ้าง คำถามคือ เหลืออะไรบ้าง ทั้งแผงควบคุม ทั้งระบบสื่อสารสำรอง ทั้งส่วนหน้าของยาน แม่งบอกให้เอาออกหมดเลย เพราะเขาจะแทนที่โดยการควบคุมระยะไกลแทน แล้วก็เอาผ้าใบมาปิดไว้หน้ายานแทน ส่วนประกอบของตัวยานส่วนใหญ่มีไว้กันอากาศเข้า บรรยากาศของดาวอังคารเบาบางมาก ไม่ต้องกังวลว่าความต้านทานของอากาศจะส่งผลกับความเร็วของยาน พอมาร์ครับรู้สิ่งที่นาซาจะให้เขาทำ ถึงกับกุมขมับและส่งข้อความมาถามว่า พวกมึงเล่นส้นตีนอะไรของมึง บ่นไปงั้นแหละเพราะยังไงก็ต้องทำถ้าไม่ทำก็ไปไม่ถึงยานลำนั้นก็เลยออกมาในสภาพเนี้ย สภาพแม่งไม่ได้ต่างจากจรวดสามเดือนเลย และแล้ววันที่คนทั้งโลกรอคอยก็มาถึงทั้งโลกจริงๆนะวันที่มาร์คต้องออกเดินทางสู่อวกาศโดยใช้ตั๋วเที่ยวเดียวที่สามารถพาเขาออกจากดาวอังคารได้ พาออกมาได้ไม่พอนะพาออกมาด้วยความเร็วที่มากเกินไป มากเกินกว่าที่ยานเฮอร์มิสจะมารับเขาได้และนั่นคือปัญหาตอนนี้มาร์คสามารถติดต่อกับเฮอร์มิสได้โดยตรงพวกเขาก็เลยตกลงกันว่าจะใช้วิธีพบกันครึ่งทางโดยที่มาร์คจะหาอะไรแหลมๆมาเจาะถุงมือของชุดให้อากาศข้างในรั่วออกมาเป็นแรงผลักให้เขาบินเข้าไปหาเฮอร์มิสส่วนเฮอร์มิสจะใช้วิธีระเบิด airlock ของยานเพื่อช่วยลดความเร็วถึงมันจะฟังดูอันตรายแต่พวกเขาไม่ได้คิดกันมั่วๆนะครับมันเป็นไปได้ไอ้วิธีของมาร์คยังจะอันตรายกว่าด้วยซ้ำ ระเบิด airlock และยานเสียหายไหมก็เสียหายแหละแต่ก็ยังใช้งานได้และความเร็วก็ลดลงมากพอที่กัปตันทีมจะออกไปรับมาร์คด้วยนี่ก็เลยเป็นการพบกันครึ่งทางแบบโคตรจะแฟร์และโคตรอันตรายมาร์คอาจตายได้ถ้าวิธีของเขามันไม่ได้ผลแต่มันได้ผลครับเพราะเมื่ออากาศในชุดรั่วออกมาร์คก็พุ่งทะยานไปบนอวกาศในสภาพเหมือนไอรอนแมนงบน้อยเขาพุ่งไปหากัปตันซึ่งออกจากยานมารอรับเขาอยู่บนเก้าอี้ลอยฟ้า และในวินาทีประวัติศาสตร์ที่คนทั้งโลกกำลังเฝ้ามองอยู่บนดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่เรียกว่าโลก ผมและกัปตันก็คงจะต้องบอกว่า พวกเขาได้ตัวมาร์คแล้ว